ค่ะ
เธอฝ่าฝืนคำสั่งฉัน คุยกับเจ้ารักเหรอ
ไม่ได้คุยนะคะในหัว คือ ครูพี่รักมาสอนภาษาอังกฤษก็จริงค่ะ แต่ไม่ได้คุยกันสักคำเลยค่ะเราเขียนใส่ในกระดาษเอาอะค่ะ เทียนไม่กล้าขัดคำสั่งในหัวหรอกค่ะ ถ้าในหัวไม่เชื่อ เทียนสาบานให้ฟ้าผ่าหมาเลยก็ได้ค่ะ
ไม่มีเสียงหมาร้อง แสดงว่าเธอพูดจริง
ในหัวคะในหัวหายโกรธเทียนแล้วใช่ไหมคะ
จัดการเก็บของใช้ส่วนตัว แล้วก็เสื้อผ้าที่ฉันซื้อให้เตรียมเดินทาง
ในหัว จะไม่ให้เทียนอยู่ที่นี่แล้วเหรอคะ
ใช่ ฉันจะพาเธอไปกรุงเทพ
กรุงเทพ
ทำไม ไม่อยากไปเหรอ
กรุงเทพเหรอคะ อยากไปค่ะ เทียนอยากไปกรุงเทพค่ะในหัวเทียนอยากไปทุกที่ที่มีในหัวเลยค่ะ ในหัวจะพาเทียนไปกรุงเทพจริงๆเหรอคะ เทียนจะได้ไปที่กรุงเทพแล้วใช่ไหมคะในหัวขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะในหัวใจดีที่สุดในโลกเลยค่ะงั้น เทียนขอตัวไปเก็บกระเป๋ากันนะคะ ขอบคุณค่ะ